มาต่อกันที่ทางด้านทีม Black Cat ค่ะ ได้ทดสอบฝีเท้าผู้เล่นที่ค้าแข้งให้กับทีมในฤดูที่ผ่านมาเพื่อเตรียมสู้ศึกในไทยลีก สาม ค่ะ ที่สนามฟุตบอล เอ็น อาร์ อาร์ ยู สเตเดียม มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา สโมสรฟุตบอลสุรนารี Black Cat เอฟ ซี ได้ทดสอบฝีเท้าผู้เล่นที่ค้าแข้งให้กับทีมในฤดูกาลที่ผ่านมา เพื่อที่จะนำมาเป็นผู้เล่นแกนหลักของทีมในไทยลีก สาม โซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยได้นายวัชรพลโตมรศักดิ์เข้ามานั่งในตำแหน่งที่ปรึกษาสโมสรฟุตบอลสุรนารี Black Cat เอฟ ซี พร้อมด้วยทีมงานผู้บริหารชุดใหม่ที่ร่วมสังเกตการณ์ โดยการเปิดทดสอบฝีเท้าที่จะเข้ามาเป็นผู้เล่นของทีมสุรนารี Black Cat เอฟ ซี ในไทยลีก สาม นี้ จะมีการเปิดทดสอบฝีเท้าทั้งหมด สอง รอบ รอบแรกจะเป็นผู้เล่นเก่าของทีม และดึงนักเตะเข้ามาร่วมทีมในฤดูกาลนี้ ส่วนรอบสองจะเปิดโอกาสให้กับเยาวชนที่มีความสามารถทางด้านกีฬาฟุตบอล ที่มีความฝันอยากจะก้าวสู่การเป็นนักเตะฟุตบอลมืออาชีพในอนาคต โดยจะเปิดให้ลงทะเบียนผ่านทางเพจ Facebook Black Cat ก่อนที่จะมีการประกาศรายชื่อ และเปิดทดสอบฝีเท้าในสัปดาห์หน้า ที่สนามฟุตบอลมหาวิทยาลัยวงศ์ชวลิตกุล ในช่วงวันที่ สิบสี่ และ สิบห้า มิถุนายนนี้ พร้อมทั้งจะมีการเปิดตัวทีมงาน ผู้บริหารสโมสรใหม่ที่จะเข้ามาทำงานกับทีมในฤดูกาลนี้ สำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะร่วมทดสอบฝีเท้าเป็นผู้เล่นของทีมสุรนารี Black Cat เอฟ ซี สามารถติดตามได้ที่ Facebook Black Cat ค่ะ